น่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ นาดำนะครับนี่เป็นนาดำเป็น นะครับน่าจะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับเนี่ย ดินร่วนปนทราย นะครับ กำลังออกรวงครับนี่ออกออกรวง เป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าบ่พี่น้องครับนี่หรือมะลิ นะครับหรือมะลิกคหนึ่งห้านะครับเนี่ยนะครับมะลิดอ นะครับ โดยปกติแล้วมะลิดอนะครับจะออกรวงออกรวงก่อน มะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับเนี่ยนะครับ จากลำต้นสวยงามครับเนี่ย นะครับ จะเดินไปดูสระ สระด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำสัตว์ นะครับน้ำจะไหลมาจาก ปลานิลครับปลานิล ปลานิล นะครับ ปลานิลปลานิล นะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า ของอย่างน้อยพี่น้องหรือเป็นนะครับเป็นข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียวกหก นะครับ เจ้าของนาบอยู่พี่น้องครับนี่นะครับ มาเดิน ชมนาเพิ่นนะครับมาดูชมนาเพิ่น นะครับ นี่มะลินะครับมะลิ นี่คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ครับนี่ดูจาก นะครับ ลำต้นระยะห่างนะครับเป็น หวานก้าปักดำครับเนี่ยหวานก้าปักดำ นะครับหวานก้าปักดำ เห็ดค่อนข้างดีเลยพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ ฝีมือฝีมือ นะครับนี่ก็จะเป็น คลองไส้ไก่นะครับนี่ลำเลียงน้ำ จากด้านบนลงไปสาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเราจะเดินไปดู โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ นี่ครับหอมมะลิ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งศูนย์ห้าหรือกกหกครับพี่น้องไอหรือกคหนึ่งห้าครับนี่นะครับ เป็นหอมมะลิดอบ่นะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดฮาวานตั้งแต่เดือน นะครับมิถุนายนนะครับ นะครับมิถุนาข้าวก็น่า น่าจะประมาณนี้ครับเนี่ยออกรวงนี่ดูพี่น้องดูน้ำดูน้ำระบบน้ำไหลเข้านาครับนี่ นี่ เห็นไหมครับนี่ ถ้าเกิดเรานะครับเรา วางแผนระบบดีนะครับ ระบบน้ำ ก็จะช่วยประหยัด ประหยัดการบริหารจัดการน้ำนะครับ ในแปลงนาเรานะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่าน้ำนะครับ น้ำฝนตกอยู่ด้านบนนะครับ ไหลเข้าพื้นที่เราแล้วก็เขาก็เฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่ เข้ามาที่แปลงนาเราเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ นะครับ แปลงนาเขา นะครับนี่พี่น้องเอานี่นี่คืออาจจะ เขาเหี่ยว่าพี่น้องหรือปักดำไว้นะครับนี่ นะครับนี่ เดินไปดู นี่พี่น้องสวยงาม นี่พี่น้องสวยงาม นะครับ สวยงาม นะครับนี่สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ หอมมะลิพี่น้องเนี่ยหอมมะลินะครับเนี่ยดูแล้วเป็นหอมมะลิว่าลำต้น ของข้าว หอมมะลิหอมมะลิเนี่ยมันจะลำต้นมันจะสีออก เขียวอ่อนๆนะครับ เขียวอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวมันก็นะครับจะสีเข้มกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับ นี่มาพี่น้องนะครับ นะครับ เหมาะมากพี่น้องเอ้ยนี่สำหรับนาล้วนปนทรายนะครับ หรือว่านาดินทรายนะสำหรับการทำข้าวหอมมะลิ เพียงเขตพื้นที่ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับยโสธรอุบลอำนาจเจริญ ทั้งพุ่นนะครับ เขาถึงนะครับ นะครับก็ถึงเขตข้าวหอมมะลินะครับ เป็นข้าวที่มี คุณภาพ เพราะว่าลักษณะดินนะครับ ลักษณะดินของทั้งพุ่นจะเป็นดิน ดินร่วนปนทรายนะครับนี่ สวยงามนะครับ เราจะเดินไปดูด้านบนแผงโซลาร์เซลล์จากหน่อยครับนี่ นะครับแผงแผงโซลาร์เซลล์ นี่เป็น นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ครับนี่ โซลาร์เซลล์ครับนะครับ ต่อสายนะครับบ่ต้อง ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้านะครับเนี่ย นะครับแผงนี้จะใช้ทั้งหมดสี่แผงครับเนี่ยพี่น้อง นะครับหนึ่ง นะครับสอง แล้วก็สามแล้วก็สี่ครับเนี่ยสี่แผง นะครับสี่แผง มีการต่อเชื่อมกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยต่อเชื่อมกันแผง แผงที่หนึ่งนะครับเนี่ย นะครับมาแผงที่ แผงที่สองนะครับแผงที่สอง มาแผงที่สามนะครับ แล้วแผงที่สามก็มา แผงที่สี่นะครับแล้วก็ ต่อจากแผงที่สี่นะครับ เข้ามากับชุด control ครับนี่ control ก็จะเป็นแบตเตอรี่อยู่นี่ครับเนี่ยนะครับ ครับเนี่ยแบตเตอรี่อยู่นี่ก็ ระบบนี่ครับนี่กุญแจครับนี่ล็อกกุญแจไว้ นะครับนี่นะครับ เพราะว่า ล็อกกุญแจไว้เอาเอาพลังงานมาเก็บไว้ ในแบตเตอรี่ครับเนี่ยแล้วก็ นะครับต่อนะครับ แปลงเป็นไฟ นะครับ เข้าไปที่ ปั๊มดูดน้ำพี่น้องครับนี่ปั๊มปั๊มดูดน้ำนะครับ เวลาแสงแดดออก ปั๊มก็จะทำงานนะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ นี่ครับพี่น้องขอบคุณกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่มาชมบรรยากาศ สวนเกษตรเพิ่นพี่น้องครับนี่นะครับนี่เป็นสระน้ำ นะครับ ที่ขุดเอาไว้ครับนี่ นะครับที่ขุดเอาไว้ นะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำเต็มสระครับนี่นะครับ น้ำ น้ำเต็มสระนะครับ เอาไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งฤดูแล้งกะ นะครับบ่ค่อยได้ใช้อย่างดอกพี่น้องนะครับ คือเอาเก็บไว้ นะครับ เก็บไว้ซื้อๆครับนี่นะครับ นะครับเพิ่น นะครับทำงานประจำพี่น้องนะครับทำงานประจำนะครับไม่ได้เป็นอาชีพเกษตรกรโดยตรงนะครับนี่อันนี้คือ นะครับ นะเพิ่นรักนะครับเพิ่นรักในอาชีพเกษตรพี่น้องนะครับ นี่ก็เลย มีการพัฒนาปรับปรุง พื้นที่ นะครับ ตรงคือเพิ่นบ่เดือดร้อนนะพี่น้องนะเพิ่นมี นะครับ มีเงินเดือนนะครับ เงินเดือน นะครับ จากการทำงาน นะครับนี่พี่น้องนี่ นะครับแล้วก็ นะครับ มีทีมงานมานะครับเฮ็ดให้พี่น้องเนี่ย ดูแลให้นะครับนี่นะครับ มาเดินชมสิใครอยากจะเฮ็ด น้ำนะครับ พี่น้องนะนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ ทางนี้จะเป็น สวนป่าครับนี่นะครับ จะเป็น ไม้สัก นะพี่น้องไม้สัก นะครับนี่จะเป็นเป็นไม้สัก นี่นะครับ ไม้สัก นะครับ ไม้สักพี่น้องนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำครับนี่นะครับเราจะปิดคลิป อยู่จุดนี้นะพี่น้องโอ้อากาศดีพี่น้องครับนี่นะครับ อากาศดีอากาศดีนะครับนี่ นะครับ สวนป่าพี่น้องครับนี่ ถ้าเราไม่เดือดร้อนนะพี่น้องกับนะครับนี่ปลูก นะครับ ปลูกป่าไว้ครับนี่นะครับ นะครับส่วนมากบ่ค่อยเหลือพื้นที่ นะครับบ่ค่อยเหลือพื้นที่ นะครับเฮ็ดอ้อยเบิดบ้านเฮาพี่น้องนะครับนี่นะครับบ่ค่อยเหลือนะครับ นะครับ พื้นที่การเกษตรแบบนี้บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะนะครับ จะทำการบุกเบิกเป็นสวนอ้อยนะพี่น้องป่าอ้อยนะครับ เนี่ยเพราะว่าเป็นเรียกเกษตร เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ เนี่ยเชิงเดี่ยวนี่คือนะครับป่าสวนป่าไม้สักครับนี่นะครับสวนป่าไม้สัก จะลองเดินไปดูข้างหลังอยู่พี่น้องบ่ได้มันโดนแล้วครับเนี่ยมาเยี่ยมมาเยี่ยมชมสวนป่านะครับนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีสระน้ำอีกนะครับ เพราะว่านะครับ เจ้าของที่เพิ่นนะครับเพิ่นบ่เดือดร้อนเรื่องเงินพี่น้องนะครับ เนี่ยเพิ่นนะครับเห็นว่านะครับ การทำการเกษตรเนี่ยมันต้องมีน้ำพี่น้องต้องมีน้ำนะครับเนี่ยมันก็เลยขุดสระนะครับ ขุดสระไว้หลายลูกครับนี่นะครับถ้าเกิดนับนะครับ ฟังพูนหนึ่งอันนี้สองสามสี่สระได้พี่น้องนี่นะครับสี่สระนะครับนะครับสี่สระเดี๋ยวเดินเดินเดินเดี๋ยวเดินมาดูมาชมไผ่นะครับไผ่ที่นะครับ มีที่นะครับ มีที่ แล้วก็อยากจะทำการเกษตรนะครับ สิ่งสิ่งแรกๆเลยนะพี่น้องก็คือนะครับ คือแหล่งน้ำนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสระนะครับนี่สระที่ขุดน่าจะล่าสุดว่าพี่น้องเนี่ยหลายปีแล้วล่าสุดนะครับนี่นะครับ พื้นที่ข้างหลังก็เป็นนากันพี่น้องครับนี่นะครับ ข้างหลังก็เป็นนากันนะครับเนี่ยโอ้สวยงาม เดินไปดูว่าพี่น้องเนี่ยเขาเดินไปชมดินะครับนะครับ เดินเลาะไปนี่ครับดูจะเดินเลาะไปดูนาแปลงข้างหลังนะครับ นี่กับยูคาพี่น้องเนี่ยบ่เนี่ยบ่เดือดร้อนพี่น้องคือนะครับ คนเฮานี่นะครับ เบิ่งบ่ยากมีเงินบ่มีเงินเบิ่งจากไม้ยูคาเบิ่งจากไม้พี่น้องว่านะครับนี่ถ้าเป็นถ้าเฮาเดือดร้อนนะนี่ขายแล้วพี่น้องครับนี่นี่เพิ่นบ่เดือดร้อนพี่น้องบ่ครับเนี่ยเพิ่นบ่เดือดร้อนพี่น้องขายยามใดก็ได้เพิ่นปลูกนะครับ ปลูกถิ่มไว้ครับเนี่ยนะครับ ปลูกถิ่มไว้ครับเนี่ยเนี่ยพี่น้องดูดินะครับนะครับ คนมีเงิน นะครับ กับคนบ่มีเงินต่างกันนะพี่น้องเห็นว่าเนี่ยคนมีเงินเพิ่น เพิ่นบ่ฟ้าวตัดพี่น้องว่าครับเนี่ยนะครับบ่ฟ้าวตัด นะครับ มีคน นะครับ มีเงินแน่วันนี้ตัดหมดแล้วพี่น้องไอ้นี่นะครับ ตัดไม้ขายหมดแล้วนี่ นี่เป็นคันคูพี่น้องนี่คันคู เอาน้ำจากสระด้านบน ลงมาด้านล่าง นี่ก็เป็น เป็นนาข้าวด้วยครับนี่โอ้สวยงาม บ่ได้ย่างมาเบิ่งโดนแล้วพี่น้องไอ้นี่นะครับ เนี่ย พื้นที่รวมทั้งเบิดนี่ นะครับห้าสิบไร่พี่น้องเนี่ย นะครับห้าห้าสิบไร่นะครับ นะครับห้าสิบไร่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งหายากพี่น้องทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีไผมีที ที่เป็นลักษณะสวนป่านะครับ แบบนี้ ส่วนมากที่บุกเบิกเป็นไร่อ้อยนะครับ นะครับไร่อ้อย นะครับ แล้วก็ไปเป็นหนี้ นะครับ ไปเป็นหนี้ธกสนะครับ ไปเป็นหนี้ โรงงานน้ำตาลนะครับ อยากได้อย่างกะ นะครับ นะครับออกจากโรงงานน้ำตาลออกจากธกสพี่น้องนะครับเนี่ย แล้วก็ผ่อนเพิ่นเอานะครับเนี่ย นะครับ อยากได้รถ ไถนะครับคูโบต้าฟอร์ดนะครับ กับบ่ยากพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เดือดร้อนพี่น้องบ่ครับเนี่ย นะครับ เนี่ยไม้สัก นะครับไม้สักเพิ่นก็ปลูก ถิ่มๆไว้พี่น้องบ่ครับเนี่ยบ่เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนจะมา ตัดขายนะครับ นี่เห็นว่าพี่น้องนะครับเนี่ย สวนเกษตร นะครับ ปุ่นกับย่างมาอยู่เนี่ยพี่น้องเลยเขาย่างกลับทางนี้แหละครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกันซื้อครับนี่มันเป็น บ่ได้ย่างมาโดนแล้วเดี๋ยวย่างให้เบิ่งจักหน่อย นะครับ ฟังปุ่นนะครับเพิ่นกะ นะครับนี่ นี่พี่น้องดินดินทราย ดินทรายดินทรายโอ้น้ำพี่น้องเอ้ย นะครับน้ำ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 ก็สิซึมลงมานี่ครับ นี่บ่ครับนี่เป็น ตาน้ำลงมาจากสระถ้าเกิดมันน้ำมันล้นมันไหลก็จะล้น ไหลลงมันข้างล่างนะครับนี่ นี่นะครับ ทั้ง ทั้งหมดนะพี่น้องทั้งพุ่นนะครับสระใหญ่ที่ไทยพี่พี่น้องเบื้องหนึ่ง นะครับ มาสองนี่นี่สองสระ นั่นสามนี่สี่สระพี่น้องครับนี่ ข้างหลังก็จะเป็นป่า นะครับเป็น เป็นป่าไม้พี่น้องปลูกไม้ไว้ นะครับ อากาศก็ช่วงฝนที่ตก เดี๋ยวเราเดินออกไปนะครับข้างนอก พี่น้องที่มีที่นะครับเนี่ย นะครับจะเฮ็ดจังไดกับที่ของเจ้าของนะครับคันคิดหยังบ่ออกอะปลูกมาพี่น้อง ปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ชนิดโตไวนะครับผมก็ ไม่ปลูกง่ายๆกันนี่แหละพี่น้องนะครับนี่ สะเดานะครับคิดหยังบ่ออกสะเดา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม้สักนี่มันต้องเป็นดิน เป็นดินภูเขาดินที่ลาดถ้าเกิดเป็น แบบที่ลุ่มไม่ค่อยดีพี่น้องนะครับนี่นะครับ ไม้สักนี่ต้องมัก ต้องมักแบบ น้ำพานนะพี่น้องนะครับปลูกทั้งภูที่ลาด นะสะเดาพี่น้องเอาตะเคียนทองเนี่ยมาปลูกนะผมชอบ ตะเคียนทอง ประดู่ มะค่าก็ได้พี่น้องหรือเป็น แต่เป็นไม้พันธุ์ต่างประเทศกันมะฮอกมะฮอกกานี นะครับมะฮอกกานีพี่น้องนะครับ ปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับนี่ หรือจะปลูกไม้ที่ใช้ได้ เร็วก็ปลูกไว้บางส่วนไว้ตัดขายครับ ยูคาลิปตัสครับพี่น้องครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะปิดคลิปสักยี่สิบนาทีนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะครับกดไลค์ กดแชร์ขอบคุณครับ